จุดเตาผิงค่ะ หนาว ไม่มีเตาอยู่ไม่ได้เลย นั่งอยู่แต่หน้าเตาเนี่ยค่ะ ก็เลยถือโอกาสต้มน้ำ บางทีต้มน้ำ บางทีก็ต้มไข่ บางทีก็ต้มมัน จะได้ประหยัด ประหยัดพลังงานค่ะ วันนี้แรกๆจุดไฟอย่างสามก้อนเลย สามก้อนใหญ่ๆ ลมแรงค่ะ เสียงลมวืดวืด เดี๋ยวชมเสียงลมมันมาตามท่อค่ะ ตามท่อชั้นบน ตามท่อขึ้นมา ลมแรงหนาวมากเลยปีนี้ ข้างนอกเป็นน้ำแข็งเลยแต่หิมะ ช่วงนี้หิมะไม่ตกแต่ข้างนอกอ่ะ เช้ามาขาวโพลนน้ำแข็งหมดเลย ต้นมงต้นไม้มีแต่น้ำแข็ง ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไฟอยู่ไม่ได้นะ หนาว หนาวมากข้างนอก แรกๆก็ ก่อไฟ เอาสามดุ้นก่อน เอาสามก้อนใหญ่ๆ สาม เอ่อ สัก พอมันอุ่นแล้วก็ใช้ก้อนเดียวค่ะ ใช้ฟืนก้อนเดียว เสียงลม วืดวืด โอ้ย นี่ค่ะ อยู่เมืองนอกต้องอาศัยเตา อยู่ใกล้เตาค่ะ นั่งที่ใกล้เตานี่แหละ